ไปรับเหรียญเลย
ช่วยเหลือ นะครับผมแล้วก็นอกจากได้กำลังแล้วนะครับวันนี้เราก็ยังได้บุญด้วยก็ถือว่าเป็นโครงการที่โครงการเลยครับ ครับ
วิ่งครับวิ่งหวานครับเส้นชัยแบบกระโดดสูงวิ่งรับเหรียญเลยครับผมยินดีด้วยครับ
ทอง
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่เคยเจอ
ถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะครับทิ้งไว้นะครับแล้วเลยจุดเส้นชัยเลี้ยวซ้ายเข้าโรงพยาบาล
บ้างคะไวที่เขต
บำรุงราษฎร์
ตอนนั้นยังตื่นมาดูมาก็โปเกมอนแล้วนะครับผม ก็
เข้าไปถ่ายรูปคนแรก
เข้าไปถ่ายรูปคนแรกครับผมจะเอารูปไปอวดเพื่อนอนุบาลครับผม ก็
ไว้
ขอรอยเจ้าขุนทองนะครับก็หางดาบเยอะครับเยอะครับวันนี้มากันแบบว่า ครบครบทีมเลย อาจจะเป็นส่วนที่ไม่ได้
ตอนนี้ก็ยังมีให้ชมอยู่ ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีให้ชมทางช่องเจ็ดช่วงเช้าช่วงเช้าเช้าเปิดมาเจอกันได้นะคะเด็กๆ
นักวิ่งครับอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นครับอีกนิดเดียว
เรื่องการออกกำลังกายเออ
เย้ยินดีด้วยครับรับเหรียญนะครับ
รถไฟ
ใช่
อ่าโอเคครับ
โอเคเรียบร้อย ทำไมรู้สึกว่าไมค์มันหนักขึ้นเรื่อยๆ
พี่ออฟโอ้ยคุณพี่ เราเราเห็นคุณอยู่ตั้งแต่จุดปล่อยตัวยินดีด้วยครับทุกท่านครับ
ตอนแรกต้องสดใสมากๆนะ
โอ้เชิญรับเหรียญเลยครับ เชิญเลยครับ
บูมแรงสดใสเหรอเต็มตัวเปล่า
นักวิ่งที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเชิญ
ไม่ต้องถ่ายเต็มตัวหรือเปล่า
ที่เชิญรับเหรียญได้เลยครับ
เอาเอาไหนเอาขึ้นไหน
สดใสก่อนนะสดใสก่อนนะ หนึ่งสองสาม โบสดใสยังไงวะ ทำไมสดใสล่ะ
สวัสดีค่ะเอาโทรศัพท์พี่กบอะไร
เล่นใหญ่มาก
เอาใหม่นะ
ขอไลน์แม่ด้วย
นักวิ่งครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดครับอีกนิดเดียวจะถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยยินดีด้วย รับเหรียญเลย
แรปแรป
เอาเหนื่อยเอาเหนื่อยหมดแรงแล้ว
จองมาแล้ว <laughs> มีอุปกรณ์
หนึ่งสองสาม
เออพี่พลอยครับพี่พลอยอยู่ตรงนี้ รีบไปก่อนครับเดี๋ยวพี่รับเหรียญแล้ว
ลิ้นห้อยเลย
โอเคโอเค ค่ะแม่สวัสดีค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะอ่ะ
เรียบร้อยไปกินโจ๊กได้
โอเคใช่ไหม หายไปเลยนะสองคนเนี้ย
เขามาเขาอยู่หน้าสุดเลย
ฉันต้องมาหาน้ำหาหน้าเด็กเธอนะคะ
อย่าอย่าเบี้ยว
เธอหายไปไหน
นะครับมองกล้องครับมองกล้องครับสู่เส้นชัยมองกล้องครับแล้วเชิญรับเหรียญจากสง่างามนะครับ
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปขอพักผ่อนอีกทีนึงนะครับ
หนูไม่มาเลย
โอ้ ยพี่ชอบสีแดง
ไหว้กันแล้วสวัสดีตอนวิ่งมาโอ้โห
ครับเลย
ไลฟ์บอกบอกว่าไลฟ์
โบไลฟ์
เชิญเลยครับ
ไลฟ์ผม ใครมาดูบ้างเช้าขนาดนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเข้ามาเลยครับนักวิ่งครับ
มียี่สิบแปดคน
เยอะเหลือเกิน
แล้วเนี่ยพี่โบสวยมาก
โทรศัพท์อยู่กับแม่ปะฮะ หน้าโบฉวยเหรอ โอ้โห สวยเหลืออยู่ปัจจุบันนี้คือ ไม่มีค่ะ อุตส่าห์ทาคอนซีลเลอร์มา
นักวิ่งครับเมื่อมาถึงแล้ว
อืม
วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งทำท่าทำท่าที่เล่นเอ้
เย
รับเหรียญ้ครับ
ไม่มีแรงเย้
อย่างที่บอกครับเราไม่สนระยะทางที่ผ่านมา ถึงเส้นชัยถึงพอครับถึงเส้นชัยแล้วยิ้มครับมองกล้องครับยิ้ม
เออยังไม่ใหญ่ลูก ไม่โชว์เหรียญโอ้ยนี่มันก็ไม่สว่างไง
ยินดีด้วยรับเหรียญครับ ดีครับครับผมเชิญเลยครับ
เออ
เฮ้ยเราก็วิ่งนะ
ฮัลโหล ยี่สาม เออ
ยินดีด้วยครับเชิญรับเหรียญครับ
นี่มองพ่อแล้ววัน
คุณเจ๊จำได้ไหมตอนก่อนเหรียญครับว่าของมีค่าท่านอธิการบดีและท่านอธิการบดีที่ได้วิ่งมาด้วย ทีมทีมต้อนรับผู้บริหารก็รออยู่นะครับ ท่านมาแล้วนะครับตอนนี้ ท่านชูสองนิ้วรับด้วยท่านมาถึงแล้วครับ
เล่นใหญ่มาก
อาแตงโมมาถึงแล้วยินดีด้วยครับ
กูเล่นใหญ่มาก
อาคุณแตงโม
ผมแม่งแย่งซีนทุกคนเล่นใหญ่สัส
เดินเลยครับเชิญเลยครับ ท่านครับระยะทางไม่สำคัญถึงเส้นชัยและถ่ายรูปเท่านั้นที่สำคัญกับท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้กับมาลัยโอมาด้วยครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญเลยครับทีมงานครับ อาสุดท้าย
เล่นใหญ่อีกแล้ว
โอเคครับป้อนครับ
เล่นใหญ่ไว้ก่อน
นี่นะครับก่อนจุดขอใส่ เชิญเลยครับนักวิ่งทุกท่านครับ ยินดีด้วยครับ ตรงนี้นะครับทุกท่านสีหน้าเพื่อยิ้ม ใช่ ยินดีด้วยครับเชิญเลยครับผม ครับ วันนี้ทุกคนนะครับมีสีหน้าเปื้อนยิ้มกันไปหมดเลยนะครับขอขอบคุณครับร่วมกับแฟนทุกท่านนะครับทางเจ้าขุนทองเองจึงเป็นผู้พัฒนาสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏ ก่อนนะครับ ถูกต้องครับรวมถึงทางช่องเจ็ดด้วย ยินดีด้วยครับโอ้ยอิจฉาตาร้อนเผาไปเดินที่นี่ไม่รู้จะจับมือกันอ่ะ Congratulations นะครับยินดีด้วยครับเชิญรับเหรียญได้เลยครับ พอพอพูดโจ๊กร้อนก็เป็น speed up คะแนนแล้ว ยินดีด้วยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลยมาเลยวิ่งเฮ้ยินดีด้วย ใช่ครับ
เข้าค่ะ
ขออนุญาตกล่าวขอบคุณผู้ผู้สนับสนุนกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับบริษัทที่ออนไลน์เอเจนซี่จำกัดนะครับบริษัทน่ารักเซราจำกัดสำนักงาน บริษัทกรีนโก บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะครับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์บริษัทแพทริกเฮลท์แคร์เซ็นเตอร์จำกัดและบริษัทดับเบิลเวิลด์จำกัดครับ
แต่มันวิ่งแป๊บเดียวเองนะ ไปยังมาหาอะไรกิน
ถูกต้อง
ไปถ่ายรูปก็ไปถ่าย
เชิญเลยครับ เขาจะใช้การยิ้มครับยิ้ม กล้องอาจจะจับภาพภาพไม่สวยครับ
เก่งนะเนี่ยเอาไม่กลับ อนูกลับจากนู่นมาแล้วก็อยู่กรุงเทพเลยเหรอ ยาวเลยเหรอ
เดี๋ยวกลับวันเนี้ยค่ะแม่
เมื่อมาถึงแล้วเชิญรับเหรียญ
เออ
ตอนเย็น
แล้วก็เดินต่อไปเพื่อรับตัวแล้วก็
ยังงงว่าหนูจะมาหาน้องแม่บอกว่า
ใช่
ไม่อยากเชื่อเลย เพราะว่าหนูต้องกลับที่กลับบ้าน เอาไปถ่ายรูป
ไปยังไปจะได้ไปหาอะไร เดี๋ยว เสร็จสิ้นได้ไหมพี่
นะครับยินดีเลยครับดูครับเรื่อง ให้เหรียญครับนะครับทางข้ามวิ่งเลยครับ
เสร็จสิ้นแล้ว
ทางข้ามวิ่งมาครับวิ่งมาครับ
จริงจริงๆมันต้องมี